ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไฮนะครับสวัสดีครับ นะครับเลขที่ผมจะบอกนะครับในวันนี้นะมันจะมีทั้งหนึ่งนะครับหนึ่งเลขธูปนะครับเลขธูปผมจุดแล้วเมื่อเช้านะครับผมจุดแล้วเมื่อเช้านะครับ นะจุดแล้วเมื่อเช้าแล้วก็เลขทะเบียนนะครับนะเมื่อเช้านี้ผมได้ไหว้แม่ย่านางอะไรที่ผมได้ว่าไปเนาะนะครับก็หาเทียเพิ่นสิให้โชคให้ลาภนะครับ <coughs> นะ ถ้าตามปกติถ้าเป็นเลขธูปนะครับผมจะรอประมาณวัน ถ้าเป็นเลขธูปผมจะรอประมาณ วันพระนะครับวันพระแล้วก็ใกล้วันแบบเลขออกที่สุดนะครับวันพระที่ใกล้วันเลขออกที่สุดนะครับอันนั้นผมถึงจะ จุดธูปนะครับแต่วันนี้นะครับแต่รัฐบาลงวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้พิเศษนะครับนะพิเศษจังไดนะครับผมถือโอกาสที่แบบ ไหว้แม่ย่านางนะครับก็เลยขอโชคขอลาภ นะครับ ขอโชคขอลาภพร้อม นะ สวัสดีคุณสุดใจนะครับคุณลีนะครับ2แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับนะครับใครแชร์ครบ3แชร์นะครับพิมพ์3แชร์ขึ้นมานะครับ แชร์ครบ3แชร์นะครับลาวนอยผมไม่จุดเลยธูปนะครับถ้าจุดดอกเดียวนะครับดอกเดียวสำหรับรัฐบาลพอ นะครับเขาก็คือเขาครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยแบบ คืนนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจเลขธูปผมจุดตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะครับ ก็เลยจะมาให้ตอนนี้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าอะไรเนาะ <laughs> ทุกคนไม่ว่าอะไรเนาะนะครับนะอยากแบ่งปันจริงๆครับผมอยากแบ่งปันจริงๆถ้าชอบนะ ถ้าเลขธูปตรงใจใครนะครับ คือมาบอกนะ <laughs> ขอโทษครับขอโทษนะครับเนาะไม่ได้บอกจริงๆนะครับผมยังคิดอยู่นะครับคิดไม่ตกนะทีแรกว่า จะบอกดีไหม จะให้แนวทางดีไหมหรือจะจุดธูปใหม่ดี นะครับ นะผมก็เลยแบบคิดได้ว่าแบบงวดเดียวจุด นะธูปดอกเดียวก็พอนะครับ นะยังไงก็ เข้ามาครับ มาช้าไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับนะครับเลขป้ายทะเบียนนะเลขป้ายทะเบียนนะครับจะมี2ตัวเลข แต่จะมี4หลัก มีเพียง2ตัวเลขแต่จะมี4หลัก นะครับบางคนว่าโอ๊ยป้ายทะเบียนป้าดเลขคือสีลายแท้ สิบ่ซีโตมันบ่นะไม่เยอะเลยนะครับมีเพียง2ตัวเลข4หลัก นะครับเลขป้ายทะเบียนนะ นะครับ แล้วก็เลขธูปนะครับอย่างที่สองเลขธูปนะครับเลขธูปจะมี3ตัว นะเลขธูปจะมี3ตัวนะครับ เอาเลขธูป ก่อนหรือสิเอาเลขป้ายทะเบียนก่อนพี่น้องพิมพ์ขึ้นมาครับ สวัสดีคุณเพชรรัตน์ครับ เลขธูปนะครับตัวแรกเลย เลขธูปตัวแรกนะครับ เลขธูปตัวแรกจ้ะ เป็นเลข0นะครับ เห็นเนาะเห็นเนาะ เลขธูปตัวแรกนะครับ ตามนี้เลย ตัวเปิดเลขอะไรตัวเปิด ให้ไปแล้ว65ครับผม ตัวเปิด65ครับคุณแม่นะสำหรับคุณแม่ท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ตัวเปิดนะครับ65ครับคุณแม่65นะครับ65ตัวเปิด65ครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ นะตัวแรกทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ ไปตามลาวก่อนไหมคะ ตามลาวเหรอ แวะไปก็ได้นะ <laughs> แวะไปก็ได้นะครับ เห็นเป็นเลขอะไรทุกคนจ๋านะครับตัวแรกนะครับตัวแรกตามนี้พี่น้อง ต่อไปนะครับ ต่อไป แวบๆนะครับแวบๆทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร แวบๆพ่อแม่พี่น้องเขาเห็นเป็นเลขตัวยังครับ เห็นเป็นตัวอะไรครับ สวัสดีคุณกมลศรีนะครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีคุณกงใจนะครับคุณสุธิตานะครับ คุณนุสลาสวัสดีครับ ศูนย์อะไรทุกคนศูนย์อะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะไม่มีกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซได้ครับเนาะ วันนี้นะครับวันนี้มาบอกต่อนะครับมาบอกต่อแนวทาง นะครับธูปชุดนี้นะ ผมจุดเมื่อเช้า ธูปดอกนี้ผมจุดเมื่อเช้านะครับจุดเมื่อเช้า ทีแรกคิดอยู่นะครับคิดอยู่ว่าทุกคนจะชอบไหม นะครับว่าทุกคนสิมากบัวทีแรกก็คิดอยู่ หาเที่ยวเอามาทุกคนบ่มักสิว่าจังได นะครับคิดอยู่05ใช่ไหม05แม่นบ่พี่น้อง ต่อไปนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน ศูนย์อะไร ศูนย์หยังพี่น้อง ศูนย์อะไรครับศูนย์อะไร นี้นะครับจุดเมื่อเช้านะจุดเมื่อเช้าครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับแนวทางชุดนี้นะครับโดนใจท่านไหนนะครับ สามารถตามได้เลยนะ แคปไว้ก่อน052นะครับทุกคน052พิมพ์ขึ้นมาเลย พิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ052ครับนะเห็นตรงกันเนาะเห็นตรงกันทุกคนนะครับ052จ้า <coughs> คือผมได้จุดแล้วไงนะครับเลขธูปผมได้จุดแล้วนะครับทีแรกว่าจะเอาจุดวันพระนะครับ นะคิดไปคิดมาได้จุดแล้วนะครับก็จุดแล้วก็คือจุดนะครับจุดแล้วก็คือจุดเลยนะครับก็เลย แบ่งปันพี่น้องดีกว่า นะครับเนาะ เพื่อจะได้โศกๆมันๆร่ำรวยนำกันนะครับ <coughs> ต่อไปเลขทะเบียนนะครับ ต่อไปเลขทะเบียนนะทุกคน เลขทะเบียนรถ โอ้ยเห็นบ่ นี่นะครับเลขทะเบียน นี่เลขทะเบียนรถนะ เลขทะเบียนรถนะครับ เลขทะเบียนรถนะครับสำหรับ ผู้ใดที่บ่ทันนะครับไม่ทัน สำหรับท่านใดที่ดูไม่ทันนะครับดูไม่ทันดูไม่เข้าใจนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วแจ้งแอดมินนะ อยากได้สายด่วนใครอยากได้สายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกัน จิ้มลิงก์ด้านล่าง เพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินนะครับเข้าไปรอรับสายด่วนรัฐบาลได้เลย ตามนั้นเลยนะครับวันนี้ได้บอกไปหมดแล้วนะทุกคน บอกไปหมดแล้วนะครับเลขธูปเลขทะเบียนนะครับตามนั้นเลย ตามนั้นเลยครับนะเที่ยวแรกผมก็คิดอยู่ ว่าทุกคนสิมากบอนะครับนะ <coughs> นะครับแต่ ก็ถ้าได้จุดแล้วนะครับจุดแล้วก็คือจุดเอาให้ทุกคนดีกว่า ครับ7557นะครับ7557นะ ขอชมอีกทีค่ะแอดธูป เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันนะ052ครับนะเลขธูป052เนาะบอกเลยแล้วกันนะครับ ธูป052ครับ เลขธูป052นะรัฐบาลงวดนี้นะครับเลขธูป052จ้ะ ชัดไหม นี่นะครับเลขธูปนะ 052ครับใช่ครับ052ใช่แล้วครับ052ใช่ครับใช่ใช่